ไปวันใดก็คือโตเนาะ
ติดตามช่องดาบลูกกรครับครับ
มาวันที่ มื้อนี้ยี่สิบเจ็ด อ่ามาสิขอ มอบเหรียญพญาเต่าเรือนให้เหรียญหนึ่งแล้วก็ขอถ่ายรูปภาพนึงก็ยังดี เป็นที่ระลึกอนุสรณ์ เพราะว่านี่คุณมาครั้งที่สองแล้วนี่ครั้งมาครั้งแรกวันที่ยี่สิบมีนาคม เมื่อตอนยโสธรเหมือนร้อยเอ็ดเหมือนน่ะรถรถรถตู้ใหญ่เลยรถรถทัวร์ใหญ่ได้เหมือนสองตู้เออสองคันเหมือนน่ะ เมื่อวันที่ยี่สิบนะ เป็นที่ระลึกเด้อ เหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิว
เอามาหาครับ
ปันโกพุ่นละ นครปฐมคนไหน เจ้าตะลับพญาเต่าเรือน เด้อเป็นที่ระลึกรุ่นสุขใจนะ
ครับ
อ่าเด้อ อ่าเป็นที่ระลึกเด้อเป็น อ่าถ่ายรูปจะถ่ายกันอนุญาตแล้ว รุ่นสุขใจ อ่า เป็นที่ระลึก
มาไม่ทัน
ไม่ทัน
มาไม่ทันอาจารย์มาไม่ทัน
บ่ มันไม่ก็ได้
เออ
ว่าใหม่เลย
ไม่ก็ได้เพราะว่าเอาคือกัน เขาแสดงหนังให้หมดเนาะ
ครับ
เอาเอ็กชั่นไม่ก็ได้ เอาเดี๋ยวไปที่ระลึกให้ลุงพล
ครับ นะครับ
จ้า
พญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวรุ่นสุขใจ เป็นที่ระลึกได้ให้แขนคอหรือว่า ในโลกก็ได้หรือว่าแขนซิคอก็ได้ พญาเต่าเรือนน่ะ มันหลายรุ่นได้รุ่นปลดหนี้รุ่นสุขใจรุ่น รุ่นรวยรวยก็มีได้
ถ้าส่งเออครับ
เอาก็มีแล้วแต่มันมันแพงอยู่เอ้
ให้ นี่ครับ
ราคาแพงริ้วเลยล่ะ
แพงสำหรับคะอยาก
ยาว เออบอกว่าอะไรน้องมันสีว่าเป็นโฆษณาพูด
ครับ
เอาลุงพลนางนี่
มันจะโฆษณาพูด
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ถ่ายรูปให้อาจารย์
อืม
เอาหมอน้ำไม่เอาเนี่ย
อีกถ่ายรูป
หืม หม้อหน่อไม้น่ะเนาะเอาลงนี่เออแม่บ้านหอม
เออมันธรรมดาไดมันเข้าภาพเลยได
เอาลงลงทางใต้น่ะ ลงทางใต้
เนี่ยไปวางบนนี้
เอาไปวางไว้ตะแคร่ก็ได้เออ
หันใส่พูดแล้วอยู่คุณจะให้หันพูดนะ โอ้
อ๋อครับ
ถ้าใส่นี่เห็นแต่เสื้อผ้าแล้วนู่ ใส่ผู้ใดจุดเด่นผู้ใด
จ้า
จะยืนก็ได้ยืนก็ได้
ครับครับ
ผู้ใด
ครับครับครับ
นี่เห็นแต่เสื้อผ้าแล้วนู่
นี่
เนี่ย
อ๋อคุณใดใส่ไปตรงนู้นตรงนู้น
นี่ครับ
ผู้ใดผู้
คุณใดคุณใด คุณใดคุณใด คุณใดได้เอาคุณใดนะครับ ถ่ายคุณใด
ไม่กองมาไหน กูเป็นยังเนาะเข้ากองคือกันแล้วแหละ
ไปครับ ครับ
หนึ่งหนึ่งห้าสอง
ครับพระอาจารย์ครับ
ฮะ กูได้ที่ท่ายให้เด้อทั้ง
ตายให้แน่
ตรงแล้วก็ทั้งขวาโพสองพระ
ติดตามช่องที่ลาวัน ชาแนล นะคะ โอ้โห
ไปครับ
อนุญาตเลยเด้อทุกคนเด้อ
ถ้าเออใครที่ออกที่ครับ
ภาพ เป็นอนุสรณ์นะ นะอนุญาตถ่ายแล้ว
ครับ
เอาเอาเจริญเด้อ เจริญเจริญ ทุกที่ทั่วไทยเลยล่ะ
ได้ไหมเอาไม้มาถือให้
เอาทุกที่ทั่วไทยแล้วปลอดภัยทุกที่
เดี๋ยวถือให้ก่อนพี่
นะครับ
ทั่วไทย
ไปเอากล้องมา
อาเจริญพรนะทุกคนเด้อ
นะครับ ขอให้มีเงินครับ
ออกจากนี้อยู่คุณจะไปไทยไปบายบ้านนะบ้านกกอก อันนี้เราแต่เบิ้งเลี้ยวเบิ้งซื่อๆเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งซื้อไทยก็ได้ครับ
อืมเด้ออาเจริญพรเด้อ
ครับ
ครับ
อ่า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 
ครับอาธุ
เด้อ โยคู่กับห้าสิบปีนี้ได้
ขอจบ คลิปแค่นี้ครับ
พรรษายี่สิบสี่พรรษาบวชนะ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่าและพระราชกุศลได้ จากมือนี้ปี วันที่สามมีนาคมสองพันสามสิบเก้า จากมือนั้นจนถึงมือนี้
นี่มืออะไร
ยาวเลยได้ จากถึงเมื่อลมหายใจทางไหนก็บ่รู้ละไปเรื่อยๆนะ อยู่คู่เป็นลูกกำพร้ากำพร้อยได้ พ่อแม่เสียชีวิตแล้ว เหลือทางคนเศร้า เด้อเจริญพรหลายๆเอาเอาเอา
ขอจบคลิปแค่นี้ครับครับ
เอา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 ท้ายบัดนี้ สิไปคุณได้ปะ